สวัสดีครับ วันนี้เต็นท์ JJ Auto Car จะมารีวิวรถบรรทุก ให้ได้รับชมกันนะครับผม รถคันนี้เป็น Isuzu FRR 210 แรงม้านะครับ เป็นกระบะดัม3 เมตรสูง 4 ไม้นะครับ ยาว 4 เมตร จดทะเบียนปี 2561 นะครับ แม็กทอล์กเฟืองช้า ยางใหม่ทั้งหมด 6 เส้น สภาพพร้อมใช้งานนะครับ ฝาท้ายรุ่นนี้เป็นฝาท้ายแบบเปิด ข้างได้นะครับ เดี๋ยวเรามารีวิว ให้ชมอีกรอบนะครับ ตอนที่เอาดัมลงนะครับผม ตอนนี้เราก็ดัมลงแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราเดินรีวิวให้ชมอีกหนึ่งรอบนะครับ เพื่อจะได้เห็นรอบๆรถนะครับ ทั้ง ยกดัมนะครับ และขณะที่เราเอาดัมลงแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาชมสภาพ เครื่องยนต์กันนะครับ สภาพเครื่องยนต์นะครับ รถเดิมๆนะครับผม กาวสีขาวนะครับ ใต้หัวเก๋งนะครับ เป็นกาวซีลตะเข็บนะครับ มาจากโรงงานผลิต รถเลยนะครับผม สำหรับสภาพภายในห้องโดยสารนะครับ อุปกรณ์ที่มีติดมากับรถนะครับ อยู่ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับผม รถรุ่นนี้นะครับ มีระบบเบรกนะครับ ทิฟฟี่นะครับผม วิ่งใช้งานมานะครับ 68,813 กิโลเมตรนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาเรียบร้อยนะครับผม เข้าครั้งต่อไปนะครับ 88,000 สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ต้องการรถ บรรทุกนะครับ Isuzu FRR 210 แรงดัม Max Torque ดัม3เมตร4เมตร4ไม้นะครับ ปี 2561 คันนี้ไว้ใช้งานนะครับ คันนี้ทางเต็นท์เปิดราคาไว้ที่ 1,180,000 บาทนะครับผม สนใจสามารถโทรมาติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร 089 นะครับ 9192600 นะครับผม สำหรับช่องทางการติดตามรถบรรทุกของทางเต็นท์เรามี 2 ช่องทางด้วยกันนะครับ ช่องทางแรกจะเป็นช่องทาง YouTube นะครับ ชื่อช่อง JJ Auto Car 2 นะครับ อีกหนึ่งช่องทางจะเป็นช่องทางเพจ Facebook นะครับ ชื่อช่อง JJ Auto Car นะครับ ลูกค้าท่านใดดูคลิปนี้แล้วนะครับ ถูกใจรบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ รถบรรทุกเกรด A นะครับ ต้องเต็นท์ JJ Auto Car นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม